โอ้พี่น้องเอ้ยได้ยังมื้อนี้บ่เส้น
มื้อนี้ได้
เยอะอยู่กันอย่าง
ผัดพี่น้องมื้อนี้ได้ผัดซีหมูพี่น้อง
ปนกล
ฮะ
ปนกล
ปนโปร
ปนกลมันเสีย เด้อเอ้ย
อืม ผัดเนื้อหมูพี่น้องโอ้โอ้ ว้าสำนี่จำกับข้าวเหนียวเยิ้มๆเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บๆหมดเลยสุขใจตัวหน้าให้ถ่ายคลิปมึงจื้อให้ โซ่ ฟ้าให้ นี่พี่น้องเอ้ย โอ้ แซ่บๆพี่น้อง มาพี่น้องมา อ้าวสวัสดีสวัสดีสบายดี เอฟ ซี เมิร์ดสุขุสุขคนเด้อ มาพี่น้องมา แซ่บๆน้ำกันมื้อนี้พี่น้องเอ้ยนี่ อืม ได้ขัวหมูพี่น้องขัวหมูใส่ มะเขือเนาะพี่น้องเนาะมะเขือเปราะพี่น้องเอ้ย หรือว่ามะเขือขาวเนาะ มา อันนี้ มี ต้มผัก ฝักมันสำปะหลัง หมดเลยเหรอ แท้มาตราฮัด เอาหมดฮัดหมดฮัด
ได้อัตอัตโต
นี่ อ่ะ มีลานทรายมากินเนาะพี่น้องเนาะมากินน้ำมื้อนี้เนาะมาเข้าร่วมเนาะเพิ่นมาแต่เที่ยงบ่ได้พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่า มา
มาเด้อมาเด้อลูกหลานกินข้าวนะแม่เด้อกินข้าวตอนเช้า
มาเด้อซีมาสกุลสกุลมื้อนี้กินข้าวนำบาเซียนแซ่บๆคือเก่าพี่น้องมื้อนี้
มาเด้อซีสกูสคนมื้อนี้กินข้าวน้ำบ่าวตุกตาเด้อได้
จ้า
บ่ซิน
อ้าวไม่มาเด้อมากินกับ
เนื้อ แซ่บ
ลานสุกไส้ว่าซั่นนะ ป้าไป <laughs> เลย
อันเด้อมันเรา
บ่เป็นเพิ่นว่าเนาะอ้าวลานนางเอิ้นนะ เอฟ ซี กินนำกัน มาเด้อกินข้าวกับลานนางเด้อ
มาเด้อกินข้าวก่อน
มาโล
เดี๋ยวมือก็จะ
กินข้าวกับลัน
อืม เอาเจ๊จ้ะ อืม
ผัดกับ
ข้าว
แล้วต่อด้วยเอาด้วยหน่อยเลย ต่อ
ๆโอ้
อืม เอาแบบนี้
น่าจะทอฉับเฮ้ย
อืม
อาไปไทย
ฮาร์แกรับมันจะฮาร์เฮ้ยมันจะฮาร์ ฮาร์ อืม ลานทรายมาเข้าร่วมเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นว่าโตขึ้นมาอยากเป็นยูทูบเบอร์เพิ่นว่า อืมแซ่บบ่ตะบันตะเบียเหือคันนะครับจำจะเดินลงมาเว้ยอ่ะเออน้ำบัวบรันอ่ะจ้ะเอาไว้เออจำไว้นะฮะ
มา
ตรงหม้อเอาเฮ้ย
ใส่ปลูก
จำเหมือนตรงหม้อแบบไหน
Chấm
แล้วก็เป็นเงินกันรอวินรอหน่อยเลย
อะไรเนี่ยได้
หัวหมู จ่าเนี่ย อืม ยอด มันสำปะหลัง กินแซ่บๆ
มีผักเบลำไห้นำ อุ้ยอุ้ย เบลำไห้
อัดปุโป อีหมออาการอับไหนนี่ฮะ
ไอ้ปลา
อาจารย์
ได้ไอ้ปลาสั่งอีก
ปลาอะไร
ไอ้ปลา
เป็นอะไร
ครับ
นั่นคือเลยจะเตียวหุยให้หุยเนี่ย อือนั่น มันแบบนังฮาโรแล้วนะ ก็บ้าโรสั่งอุ้ยสั่ง
ทำนา
จาบัดอยู่เนาะ บำรุงฮะ จาบัดนะบำรุงร่างกาย อย่างนี้ไม่ไป ไม่ให้เอ้ยบัดป่งตัวปองนั่นแหละ เอ้ยบัดป่งเออ ไก่ต้มจ้านี่จุย บัดป่งนะเว้ยประโยชน์ สวยแล้วก็โก โอ้ยแซ่บไปเลยพี่น้องเอ้ย มันสำพลัง ใบเทียนซอบ อร่อยจริงๆจ่าไปกันแจกๆไหนมองตาอันเย่อันเย่เย่แม่ทำไม
จะสุดท้าย วันอย่าวันนู้นนะอยากกินก็ได้ใบแค่แน่ ยาว มันจะ
เลือก
อันมันไม่จะมัน
นับเป็นเชียงโจจ่าโจกระไอ้กระดอกกันตะเบยบิ
Thằng yêu cười.
เยอะ
Đôi nó được.
เนาะ
Đừng à đuổi nhạ trong giặt nhạ tổ rọ ta ăn dục cha. Trả đây.
อ๋อเขาลงแล้วครับผม
กินหลายคนจังแซ่บพี่น้องเอ้ย อันนี้ เบาสุกไส้เนาะพี่น้องเนาะลาน เลนแม่นละเลนลูกของลาน เลนทำไม ไร
ใคร
ลานซะ
มีลานซะ
กี้อุ้ยอันบ่เจอลาน
เออ
กี้อันบ่ก็เล่นนั่นเฮา
เออ
แม่เพิ่นนั่นเป็นลูกของอ้ายเนาะพี่น้องเนาะ ดีแม่เพิ่นนั่นใบเทียนเอิ้นหลานบัดนี้ลูกของแม่เพิ่นอีกลูกของหลาน เอิ้นว่าเลนเนาะพี่น้องเนาะ แรงไรหลานซะ ไรอะใกล้ใกล้ของอันนะใกล้ดอกเลนเฮาอีให้ไปเจ้าเจ้เฮา เจ้เลน เจ้าบ่หลาน ม่อนกับหลาน
คุยกันจะไม่โดดเจ้ามันนะ
Come on ไก่ย่าง
ดอกเจ้าอุ้ย
นี่ไม่ไปลาน ไม่ไปโอเฮียนบลาน
หลานเละเกี่ยวนึงเจ้าหลานว่าม่อนกับหลานเนาะโด อีหม้อเราดอกหลาน ม่อนนี่กระม่อน
กระหม่อนบลานเคยเนาะโด ได้ละ กระหม่อนไป
หลานเคยวะ อับมานะกูดอกหลานเคย เดี๋ยวสวรรค์เลือดหลานเคย สวรรค์บ่หลาน เอ๊ะงามบัว ไว้อ้วนมูจอกไว้แต่มาเจ้าพอดดูบ่ให้ ละอันบัว ช่วยชีวิต โอ้พี่น้องเอ้ย กินแซ่บหลายพี่น้องกินหลายคนเนาะเอ้าตอนนี้ก็ใบเทียนก็สิขอจบคลิปตอนนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเนาะเอานบสุขใส่ ทุกๆ เอฟ ซี ที่เข้ามาให้เกียรติติดตามรับชมเด้อเอ้าเข้ามาให้กำลังใจเนาะคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีและสบายดีอ้าวบ๊ายบายบ๊ายบายนะเออ
อ้าวเจ้า